สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ พ่อเบนพาเด็กๆมาเที่ยวที่ Art in Paradise เชียงใหม่นะวันนี้ เราจะมาดูภาพสามมิติกันนะ เอาโอ้โห มาถึงก็เต้นกับหุ่นเลย เดี๋ยวเราจะดูพี่เพชรกับน้องไดนะ ไปอยู่ในภาพสามมิติ จะจะหายเข้าไปในภาพหรือเปล่า ไป เข้าไปกันเลยครับน้องๆ ไป โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนะ เดี๋ยวเราดูว่าจะเสียค่าค่าเข้าเท่าไหร่นะครับ ไปแม่ฝนเปิดให้เด็กๆ อาเพชรไปทักทาย ไปพี่เพชรไปทักทายโมนาลิซาก่อนเร็วเนี่ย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  เนี่ย สวัสดีค่ะเห็นไหมเนี่ย อ่าพี่เพชรทักทายแล้ว เออ อ่า ไปไปทางนู้นไปทางนู้น ไปก่อน อันนี้ถอดรองเท้าก่อนครับโอเค เอาถอดรองเท้า ครับโอเค ครับ
Okay.
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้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  มาน้องๆตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับนี่พอเข้ามาเราก็จะมาเจอกับสิงโตพ่นน้ำนะพี่เพชรกินน้ำจากสิงโตหรือยัง ว้าวโอ้ เหมือนมากเลยครับน้องๆโอ้ ไปพอเราเข้ามานะ โอ้ พี่เพชรเดินเดินเดินข้ามทางม้าลายก่อนเร็ว เนี่ยเดี๋ยวน้องๆดูพี่เพชรเดินข้ามข้ามทางม้าลายนะ ไปแล้วพี่เพชรระวังรถนะครับ น้องๆดูพี่เพชรจะหายเข้าไปแล้วโอ้น้องไดเอามือจับรถด้วย โอ้นั่งเก้าอี้สามคนเลย นี่ พี่เพชรพี่เพชร พี่เพชรลองลองนั่งนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน นี่ยังไม่หมดนะครับเนี่ย น้องไดก็ก๊อกประตูน้องไดน้องไดนั่งเก้าอี้ก่อน น้องได โอ้พี่เพชรอยู่ในลูกโป่ง พี่เพชรอยู่ในลูกโป่ง ฮะ เปิดอะไร หน้าต่างไหนครับ ไม่มีหน้าต่าง โอ้พี่เพชรจะกินน้ำชา โอ้ภาพเยอะแยะเลยครับน้องๆโอ้นี่นี่ดูดูดูพี่เพชรจับแก้วอีกแล้ว พี่เพชรจับแก้วอ๋อชนแก้วจับแก้วชนแก้วก่อน น้องใดถึงไหม พี่เพชรจับแก้วชนแก้วแล้ว นี่เออ เอาพี่เพชรอยู่ในหอยเข้าไปในหอยเลย โอเค ไป ไปเร็วตรงไปเลย เนี่ยน้องๆดูครับภาพข้างหลังนี้ก็มีนะโอ้ภาพนี้เยอะเลย นี่เดี๋ยวพ่อเบ้นถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวพ่อเบ้นตามเด็กๆไป นี่ นี่เขาทำอะไรอ่ะเขามองใครอ่ะ ว่าไง โอ้ ไปเดี๋ยวเราตามเด็กๆไปครับ นี่ อุ้ย เด็กๆขึ้นเรือแล้ว ระวังจมน้ำเนอะ เฮ้ยน้องไดตกน้ำแล้วชุมว้าวว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาเลยมาแล้วพี่เพชรกับน้องไดว่ายน้ำมาแล้ว <laughs> โอ้ว่ายน้ำอย่างแกนอย่างนั้นน่ะเออ นี่นี่โมนาลิซานะเนี่ย เอาพี่เพชรจับถึงก็ทำทำแท่แวดทำแท่แวด อุ้ยอึบ อึบ โอ้เกือบถึง ไหน เอาน้องใด ว่ายน้ำว่ายน้ำไปขึ้นเรือเลยไป ว่ายน้ำขึ้นเรือเลยครับ เลยไปเลย ไปเลยพี่เพชรว่ายน้ำขึ้นเรือเลยเร็ว ขึ้นเรือเลยโอ้ยอย่าอย่าอย่าขึ้นแบบนั้นครับเดี๋ยวเรือเขาพัง มามาลงมาลงมา โอ้โหเดโมหล่ออีกแล้วไป ไปเราเปลี่ยนจุดเดินเดินไปข้างหน้าไปเดินนำไปใกล้ๆไปใกล้ๆใกล้ๆไปใกล้ๆดูไม่ต้องรีบ
นี่มันก้อนหิน
เฮ้ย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  ตอนนี้จากที่เราอยู่โซนท้องทะเลนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราเราเดินข้ามไปเดี๋ยวเราไปดูว่าฝั่งนี้มันจะเป็นรูปอะไร อู้ พอข้ามมาเราก็เจอกับนี่เลยนี่นี่นี่ อ๋อโดนจระเข้กินแล้ว โซนนี้โซนสัตว์ป่านะครับน้องๆดู พี่เพชรไปยืนไปยืนเข้าไปก่อนกอดกอดเสือ พี่เพชรกับน้องไดไปกอดเสือก่อน โอ้สวยสวยสวย เอาน้องน้องไดขึ้นไปหาหมาป่าแล้วไปเลย ไปแม่ฝนไปช่วยแล้ว มีเสียงสะท้อนนะครับโอ้ลิงอูลังอูตัง โอ้ นี่ เด็กๆกระโดดเด็กๆกระโดดตามใบบัวเลย ไปหากิ้งก่าครับ นู่นพี่เพชรไปหากิ้งก่าแล้วไปหากิ้งก่าแล้ว ลิงถ่ายรูปไง ลิงลิงลิงจ่อถ่ายรูปอันนั้นลิงลิงอูลังอูตังไงครับ อ่าถ่ายรูปแชะก่อน จึ๊ก <laughs> ไปโอ้ น้องดูงูเหมือนมากเลย เนี่ย พี่เพชรจะโดนงูเหลือมกินแล้ว งูอนาคอนด้าหรือเปล่า เอาน้องไดตกแล้วครับน้องไดจะร้องแล้ว ตอนนี้เราดูโซนสัตว์เสร็จแล้วนะครับ นี่น้องๆดู สวยมากตรงนั้นเสือนะ ตรงนี้ลิง ตรงนี้นกนะนี้งู นี่นกฮูก นั้นหมาป่า ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันต่อครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไร อุ้ย โอ้ น้องๆดู เป็นปราสาทหินหรือเปล่า ว้าว น้องดูโอ้ นี่ เดี๋ยวพ่อเป็นถ่ายให้ ถ่ายให้ดูเป็นทีละรูปเลย น้องดูครับนี่ปราสาทปราสาทหิน น้องๆดูโอ้เหมือนมากเลย นี่ยักษ์ อันนี้ทศกัณฐ์หรือเปล่า เอ้าพี่เพชรฟ้อนรำกับหนุมานด้วย โอ้โห โคตรเหมือนน่ะ โอ้น้องๆ อันนี้ภาพวาดนะครับแต่เหมือนมากเลย สวยมากเลยอ่ะ ว้าว อันนี้เราดูผ่านกล้องนะ ถ้ามาดูของจริงนะน้องๆสวยกว่านี้อีกว้ายพี่เพชรจูบน้องช้างแล้ว โอ้ ดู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 นี่ พี่เพชรยืนกับรูปปั้นครับโอ้โหเหมือนมากเลย พี่เพชรอยู่ในนาฬิกาทรายเข้าไปเลย เข้าไปในนาฬิกาเลย จะหมดเวลาแล้ว ทำท่าทำท่าก่อนว้า เอ้ยสวยมาก อะไรครับ โอ้ไดโนเสาร์ ครับเดี๋ยวพ่อเบนไป นี่แมวนางกวักไปพี่เพชรไป น่ากลัวตรงไหนน่ารักจะตาย ไปไป โอ้คิงคอง เออ ป่าวานครับผม เสือพี่เพชร โอ้ มีค้อนทอด้วยนะพี่เพชรดึงทำท่าดึงก่อนเร็วยา ไปพี่เพชรไปดูดไปขอกินน้ำโค้กจากหมีหน่อย ไปแลกไปดูดไปดูดดูดน้ำโค้กกันเลย น้องๆดูทีเล็กครับโดนหอกเสียบเข้าไปแล้ว น้องๆดู เอาพี่เพชรทำท่าดึงค้อนทออีกแล้ว ดูน้องๆดูคิงคองครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่านี่มังกรพ่นไฟนะครับน้องๆว้าว พี่เพชรขอกินน้ำโค้กเหรอ ไป ไปแม่ฝนมาเร็ว น้องไดวิ่งอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ก็ร้องไห้แล้ว โอ้ทีนี้เรา เอามาเข้าใน เข้าอะไรอย่างก็เนี่ย มัมมี่กะ เนี่ย มัมมี่กะ โอ้ น้องดู ว้าวดูเสือดาวครับ โอ้ ไปแล้วเด็กๆวิ่งไปแล้วครับ เด็กๆไม่รอพ่อเบนเลยอ่ะ โอ้ สวยสวย อันนี้อะไรอ่ะพี่เพชร พี่เพชรนี้อะไร อ๋อเจ๊กผู้ค่าไอ ไอต้นถั่วนี่เนี่ย เนี่ยน้องๆต้นถั่วครับ เป็นอะไร
อะไรนะ โซนของนิทาน
โอ้ไปเลยพี่เพชร เข้าไปในภาพสามมิติเลยพี่เพชรกับน้องใด พี่เพชรกับน้องใดจะหายเข้าไปในนาฬิกา เอา หนึ่งสองหายไปเลย สู้ <laughs> พี่เพชรมีประตูประตูเวลาอีกหนึ่งอันพี่เพชรเข้าไปเลย เดินเข้าประตูพี่เพชรจะเข้าประตูไปแล้วครับน้องๆโอ้เข้าประตูไปแล้ว อ่ะ พี่เพชรเข้าประตูไปแล้ว โอ้โหสไลด์อย่างเดียวเลยแม่บ้านไม่ต้องถูพื้นแล้วนะครับน้องๆน้องไดถูให้แล้วครับ ไป เราไปดูตรงนี้นี่ดีกว่าไป
ยอดเยี่ยม
พอเบนดูทีแรกก็นึกว่าอะไรมันเป็นห้องครัวกับหัวนะครับไปพอเราเห็นห้องครัวแล้วปุ๊บนี่พี่เพชรไปอาบน้ำก่อน เอา พี่เพชรไปไปอยู่ตรงชักโครกดิ เพชรไปอยู่
อุ้ยโถ
มีมีมี
โถส้วม
มี
เดี๋ยวเราจะกด
โอ้ยกดไม่ได้อย่ากดนี่อันนี้ห้องน้ำกับหัวครับอันนี้ก็ห้องน้ำกับอันนี้ห้องรับแขก ห้องรับแขกอยู่นี่ครับน้องๆนี่ทีวียังกลับหัวเลย กลับหัวหมดเลยครับ เอาเอาน้องไดน้องไดเรียกพ่อเบน เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้อะไร โอ้ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อย่างแม่ฝน เออแม่ฝนแม่ฝนยังงงอยู่นะว่ามันคืออะไร นี่นี่นี่มาดูของเล่นนี่เพชรเพชรพี่เพชรพี่เพชรครับพี่เพชรมาดูของเล่นก่อน โคตรเจ๋งอ่ะ อ่านอุ้ยรถไฟรถไฟไปแล้วรถไฟไปแล้ว นี่น้องๆดู รถไฟไปแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเบ้นจะถ่าย น้องๆดูนะ เดี๋ยวเราตามรถไฟไปเลยเราดูว่ารถไฟจะไปที่ไหนบ้าง โอ้ปูนปูนเหมือนรถไฟบ๊อบหรือเปล่า เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟดับแล้ว เหมือนรถไฟบ๊อบหรือเปล่า โอ้ ไปแล้วรถไฟเข้าอุโมงค์แล้วครับ โอ้ เป็นของเล่นที่ใหญ่มากเลยนะ พ่อเบนว่าต้องแพงแน่เลยอ่ะ
ถ้าเดาได้นะ
อันนี้เป็นเลโก้นะเนี่ยน้องๆ
ร้อยล้านชิ้น
อืม แสงตอนกลางคืนครับ น้องดูรถไฟมาแล้ว เอาน้องไดอยากได้อีกแล้วไป น้องไดจะเอาตัวต่อแล้วครับน้องๆ งาน งานเข้าแม่ฝนแล้ว น้องไดจะเอาตัวต่อแล้ว ครับน้องๆ เดี๋ยวคลิปนี้ เราก็เดินกันครบแล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้พ่อเบ้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Dinamo numpetch Family ด้วยนะครับ อ่ามาพี่เพชร บ๊ายบาย